สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับคุณครูนางนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หยุดปิดเทอมอยู่ที่บ้านเป็นเวลานานเลย เด็กๆทำอะไรกันบ้างคะ ค่ะ คุณครูหวังว่าเด็กๆทุกคนคงจะทำตัวน่ารัก ปฏิบัติตัวเป็นเด็กดี เชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่ที่บ้านใช่ไหมคะ ทำตัวให้เหมือนกับคำคล้องจอง พยายามช่วยเหลือตัวเอง เช่นคำคล้องจองที่ว่า เด็กดีช่วยเหลือตัวเองได้ แสนชื่นใจน่ารักนักหนา แปรงฟัน อาบน้ำ ล้างหน้า สวมเสื้อผ้า รับประทานอาหารได้เอง ค่ะ จากคำคล้องจองเมื่อกี้จะเห็นว่า กิจกรรมที่คุณครูนางพูดมาเด็กๆสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ เป็นการลดภาระ เราสามารถทำกิจกรรมประจำวันได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องให้ผู้ใหญ่มาคอยดูแลหรือว่าช่วยเหลือเรา มันจะเป็นการเพิ่มภาระให้กับผู้ใหญ่ที่บ้าน ปกติแล้วหน้าที่ ภาระต่างๆภายในบ้านจะเป็นของผู้ใหญ่ แต่ในช่วงสถานการณ์การติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กำลังแพร่ระบาดนี้ เด็กๆได้หยุดอยู่ที่บ้าน เด็กๆควรที่จะ ช่วยเหลืองานบ้าน ไม่ว่าจะเป็น รดน้ำต้นไม้ ช่วยกรอกน้ำ ช่วยหยิบจับสิ่งของเล็กๆน้อยๆ หรือว่ากิจกรรมอื่นที่เด็กๆสามารถทำได้ จะเป็นการแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะภูมิใจในตัวเด็กๆ เวลาที่เด็กๆทำ อะไร เด็กๆก็ควรที่จะ บันทึก ในสมุดสะสมความดี ที่คุณครูประจำชั้นแต่ละห้องได้มอบให้กับเด็กๆแล้ว อย่าลืมนะคะ เด็กๆสะสมดวงดาวแห่งความดีไว้ ค่ะ ไม่ว่าเด็กๆจะทำกิจกรรมอะไรก็ตาม เด็กๆอย่าลืมนะคะ ส่งภาพ ภาพกิจกรรมของเด็กๆ หรือว่าเด็กๆจะส่งเป็นวิดีโอ แล้วก็ส่งเข้ามาให้คุณครูและก็เพื่อนๆในไลน์กลุ่มห้องเรียน เพื่อที่คุณครูและเพื่อนๆจะได้ชื่นชมเด็กๆด้วยนะคะ ค่ะ ช่วงนี้คุณครูเริ่มจะได้ยินผู้ปกครองหลายท่านเลย บ่นว่าลูกๆมักจะถาม พากันเริ่มถามแล้วว่า เมื่อไหร่จะเปิดเรียน เมื่อไหร่จะได้มาโรงเรียน เด็กๆบอกว่าเริ่มคิดถึงเพื่อนๆแล้ว ค่ะเด็กๆคะ คุณครูก็เช่นกัน คิดถึงเด็กๆเหมือนกันค่ะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนี้ ทำให้เราต้องยังพักอยู่บ้านก่อน ถึงแม้ว่าเด็กๆจะพักอยู่ที่บ้าน แต่เด็กๆก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ตลอดเวลา เด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืมนะ ใบงานและแบบฝึกหัดที่คุณครูประจำชั้นแต่ละคนได้มอบให้เด็กๆ เด็กๆทำเรียบร้อยกันหรือยังคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆทุกคนคงจะตั้งใจแล้วก็ทำผลงานของตัวเองให้ออกมาได้สมบูรณ์ที่สุดนะคะ คุณครูรอชื่นชมอยู่นะคะ ค่ะ นอกจากเด็กๆจะเรียนรู้จากใบงานจากแบบฝึกหัดที่คุณครูแจกให้เด็กๆแล้ว เด็กๆก็ยังสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้กิจกรรมการเรียนรู้ที่น่าสนใจต่างๆ ได้จากช่อง YouTube อ่า ชื่อศูนย์เด็กปฐมวัยต้นแบบโรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร อย่าลืมนะคะเด็กๆ เข้าไปกดไลค์ ไปกดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ช่องศูนย์เด็กปฐมวัยโรงเรียนอนุบาลมุกดาหารไว้นะคะ เพื่อเด็กๆจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆ ที่คุณครูแต่ละท่านได้เตรียมไว้ให้เด็กๆนะคะ ค่ะ เมื่อนับเวลาแล้ว ก็ใกล้จะถึงเวลาที่เด็กๆจะได้มาร่วมกิจกรรมกับคุณครูที่โรงเรียน จะได้มาพบปะ จะได้มาเจอกับเพื่อนๆ ก่อนจะถึงเวลานั้น คุณครูอยากให้เด็กๆทุกคนได้เตรียมความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นเตรียมความพร้อมด้านอุปกรณ์ อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราจะนำมาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนของเรา ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน สมุด ดินสอ ยางลบ หรือว่าสี เท่าที่ผ่านมา คุณครูพบว่า เด็กๆไม่ได้เขียนชื่อ ไม่ได้ติดสัญลักษณ์ในสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวของเด็กๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันหล่นหายหรืออยู่ที่พื้น ก็จะไม่ทราบว่าเป็นของใคร เพราะฉะนั้นคุณครูนางขอแนะนำเด็กๆนะคะ ลองคุยกับคุณพ่อคุณแม่ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ดูซิ เอ๊ะ สิ่งของเครื่องใช้ของเราที่เราจะนำมาใช้ที่โรงเรียน เราจะใช้สัญลักษณ์อะไร หรือว่าเราจะเขียนชื่อ เราจะได้จำได้เมื่อมันหล่นหายเราก็จะจำได้ว่าเป็นของเรา เป็นการดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้ของเราไว้นะคะ ค่ะ ท้ายนี้คุณครูนาง ขอฝากความรัก ความปรารถนาดี ความห่วงใยให้เด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่าน มีสุขภาพกาย ใจที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัย หากว่าผู้ปกครองท่านใดสงสัย หรือว่ามีปัญหามีข้อสงสัย ก็สามารถที่จะสอบถามผ่านทางรายกลุ่มของห้องเรียน หรือว่าจะติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ จากช่องทางการสื่อสาร ของโรงเรียน ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ จาก ช่องทาง เฟซบุ๊ก ประชาสัมพันธ์โรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร หรือว่า จะสอบถาม จากคุณครูประจำชั้นของเด็กๆเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูนางต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย